นั่งแน่นั่งแน่ ขอดับเครื่องรถก่อน
Your passport, please. Passport, please.
ทีมงานคอนฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ชุดสืบสวนตม.สงขลาร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวและก็ตำรวจสภ.ทุ่งลุงเข้าล็อกรถตู้โดยสารคันนี้ครับ เมื่อตอน1 ทุ่มเมื่อคืนนี้ขณะจอดอยู่ในปั๊มน้ำมันแถวบ้านพรุหาดใหญ่ เพราะในทางการข่าวรู้มาว่าจะมีการขนคนต่างด้าวเข้ามาทางชายแดนมาเลผ่านไทย ส่งต่อไปประเทศที่ 3 ครับตม.สงขลาสายเข้าแข็งครับ อย่าทำเล่นเด็ดขาดไม่มีมั่ว ชัวร์ทุกเคส ตรวจในรถพบคนต่างด้าวผิวสีทั้งชายทั้งหญิง 9 คน หลายชาติครับ นั่งปนๆกันมา มีชาวเคนยา 5 คน ชาย 4 หญิง 1 ชายชาวอูกันดา 2 คน ไนจีเรีย 2 คน ชาย 1 หญิง 1 ทั้งหมดมีหนังสือเดินทางครับ แต่ว่าภายในเล่มมีรอยตราประทับขาเข้าราชอาณาจักรของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ปลอม ย้ำครับ ปลอม หนังสือเดินทางมีจริง แต่ว่าปลอม บอกแล้วครับ อย่าทำเล่นกับตม.สงขลา ใครสอนใครสั่งให้ทำแบบนี้ครับ
Girlfriend?
ก็จับทั้งหมดครับ ทั้งต่างด้าวผิวสี แล้วก็นายนาเซคานอายุ 52 ปี ซึ่งเป็นคนไทยที่พามาส่ง ส่วนคนขับรถตู้กันไว้เป็นพยาน เพราะอ้างว่าไม่รู้เขาจ้างให้มารับ เห็นมีหนังสือเดินทางเรียบร้อย ผมเลยมา เขาให้ขับไปส่งที่หมอชิด ถามนายนาเซคานบอกว่าได้รับการติดต่อจากนายหน้าที่มาเลเซียให้รับคนต่างด้าวผิวสี 13 คนครับ มาจากช่องทางธรรมชาติด้านอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสไปส่งที่กรุงเทพครับ เขาจ่ายเป็นดอลลาร์ครับ 4,920 US ดอลลาร์หรือราว 161,000 บาทครับ ก่อนขึ้นรถเดียวหนังสือเดินทางไปให้บางนองหรือว่าแบนองคนพื้นที่ตากใบประทับตราปลอมเผื่อว่ามาเจอด่านตรวจมาเจอเจ้าหน้าที่ระหว่างทางก็โชว์ให้ดู แต่ไม่ได้บอกครับว่าอย่ามาเจอตม.สงขลาเด็ดขาดลืมบอกไป ในรถตู้มี 9 คนครับ ส่วนอีก 4 คนนี่ถูกส่งขึ้นรถทัวร์แต่ว่าก็ไปไม่รอดเหมือนกันครับ ถูกตม.ตามไปสกัดจับได้ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลังจากที่กำลังนั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึง ไม่ทันได้คิดถึงครับถูกดับจับซะก่อนจากการสอบถามคนต่างด้าวทั้ง 13 คนบอกเหมือนกันเลยว่ามาเที่ยวเมืองไทยสัก 2-3 วันเชื่อไหมครับส่งนี้ทางลักลอบเข้าเมืองประทับตราหนังสือเดินทางปลอมเฮ้ยคนไทยก็กินข้าวหอมมะลินะเว้ยดูดนมแม่มาตั้งแต่เกิดนะเว้ยไม่ใช่นมวัวนมควายคือถ้าเป็นไปตามที่คาดการณ์นี่น่าจะถูกส่งไปเป็นสแกมเมอร์หรือว่าพนันออนไลน์ในประเทศเพื่อนบ้านครับไอ้เรื่องแบบนี้ไอ้พวกนี้เก่งเลยครับเห็นดำๆแบบนี้ไว้ใจไม่ได้เลยคือพอถูกจับนี่ชอบทำเมินชอบหัวหมอแม่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศและก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเข้มงวดในการออกวีซ่าให้กับกลุ่มคนบางสัญชาติที่มีความเสี่ยงไปทำงานสแกมเมอร์และก็พนันออนไลน์ที่ประเทศเพื่อนบ้านครับทำให้นายหน้าเริ่มมีการเปลี่ยนเส้นทางโดยบินมาลงที่ประเทศมาเลเซียและผ่านประเทศไทยโดยใช้ช่องทางธรรมชาติไปสู่ฐานที่ตั้งของสแกมเมอร์เป็นไปได้สูงเลยครับ